ครับ วันนี้ก็มาปลูกหน่อกล้วย ช่วงเช้าๆนะครับ ก่อนไปทำงานนะครับ อันนี้ก็เตรียมหน่อกล้วยไว้ประมาณ สองสาม อาทิตย์แล้วนะครับ แช่น้ำไว้นะครับ อันนี้ก็ปลูกเมื่อเช้านี้นะครับ สิบกว่าต้นนะครับ สิบ ประมาณ สิบห้า ต้นนะครับ อันนี้ก็ รดน้ำนะครับ นี่ก็เป็นกล้วยหอมทองปทุมนะครับ เวลาวันหยุดแต่ละวัน นิดเดียวนะครับ วันหยุดก็แป๊บเดียว ค่ำนะครับ ทำไม่ทันนะครับ อันนี้ก็เตรียมปลูก ครึ่งแปลงนะครับ ปลูกกล้วยหอมนะครับ ก็จะปลูก หญ้าด้วยนะครับ ฝั่งหนึ่งจะ ทำคอกนกกระจอกเทศนะครับ แล้วก็ จะปลูกหญ้าหวานอิสราเอลด้วยนะครับ แล้วก็ เอาไว้ให้นกกระจอกเทศนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็เป็น กล้วยหอมทองปทุมนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ